สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ภิญโญ พงศ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ในประเด็นที่ว่า ดวงดาวดวงเดือน มีผลต่อดวงคนอย่างไร และการสวดบูชานพเคราะห์ ช่วยได้ขนาดไหนครับ เอาดวงดาวดวงเดือนมีผลต่อดวงคนอย่างไร
คนเนี่ยเกิดบนดาวใช่ไหม
ครับดาวโลก
แล้วก็โลกก็มีสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะมีชั้นบรรยากาศนอกจากชั้นบรรยากาศแล้วมันยังมีดาวดวงอื่นไง
ครับ
เนี่ยฮะแล้วดาวแต่ละดวงเนี่ยมันก็มี แรงโน้มถ่วง
ครับ
นอกจากแรงโน้มถ่วงแล้วยังมีพลังต่างๆด้วย
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟ้า เห็นฟ้ายังไง
ครับ
เนี่ยฮะเบื้องบนคือฟ้าเห็นยังไง
ครับ
นะฮะเบื้องล่าง ก็คือดินมันก็
เห็นอย่างนั้น
เกิดอย่างนั้น
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นปรัชญาทางโหราศาสตร์
ครับ
บอกว่าเห็นยังไงก็ถ่ายอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงระหว่างดวงดาว นะ ไม่ว่าจะเป็น ดาวฤกษ์ กลุ่มดาวฤกษ์
ครับ
กลุ่มดาวจักรราศีก็ดีนักษัตรฤกษ์ก็ดี แม้แต่กระทั่งดาวเคราะห์
ครับ
เนี่ยซึ่ง มีการโคจรเนี่ย
ครับ
นะฮะ ก็ ย่อมมีพลังนะครับ ซึ่งกันและกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวที่เห็นชัดก็มีผลเรื่องของดินฟ้าอากาศ เรื่องน้ำขึ้นน้ำลง
ครับอันนี้อันดับแรกตามธรรมชาติที่เราเห็นได้ชัดเจน
นะฮะ ตามธรรมชาติที่เราเห็นแล้วเราก็สามารถจะคิดได้
ครับ
คำนวณได้ว่าเมื่อไหร่จะถึงฤดูโน้นฤดูนี้
ครับ
นะหนาวร้อน นะอุณหภูมิเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งพวกเราก็เรียนกันมา แต่ใน เรื่องโหราศาสตร์ที่สัมพันธ์กับชีวิตเนี่ย
ครับ
นะฮะ ชีวิตเนี่ยมันประกอบด้วยสองส่วนก็แล้วกันนะส่วนแรกคือ กายภาพ
ครับ
กายภาพก็คือ ประกอบจากดินน้ำลมไฟอ่ะ
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดินน้ำลมไฟด้วยกัน นะครับก็มีอิทธิพล ซึ่งกันและกันก็แล้วกัน นะฮะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบก็คือเรื่องของจิ
ครับ
ตวิญญาณ นะฮะ
ครับ
จริตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตสิ่งมีชีวิตก็ย่อมมีดวงชะตาของตน
ครับ
แต่ว่าไอ้ดวงชะตาของตนเนี่ย มันเกิดมี ฝ่ายที่เรียกว่านามธรรม
ครับ
ไอ้นามธรรมเนี่ยมัน ไม่สามารถจะคำนวณได้นะ
ครับ
ฮะจับต้องก็ไม่ค่อยจะได้ด้วย
พิสูจน์ยากเลย
พิสูจน์ยากเลยนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะกระแสของธาตุก็ดีดินน้ำลมไฟ ก็ย่อมมีผลส่งไปสู่เรื่องจิตด้วยนะ
ครับ
ฮะสู่เรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นนามธรรม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปว่าทำไม มนุษย์หรือสรรพสัตว์ก็ได้
ครับ
นะฮะ บางครั้งก็มีอารมณ์ โกรธขึ้นมา
โกรธ ครับ
บางครั้งก็ วิตกขึ้นมานะฮะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
นักโหราศาสตร์ก็พยายามศึกษา ก็เห็นความเชื่อมโยง
ครับ
ความเชื่อมโยงนะฮะวิถีชีวิตของคน
ครับ
เนี่ยซึ่งเชื่อมโยง กับดวงดาวที่เราพูดถึงกันนะฮะ
ครับ
ว่าดวงดาวเนี่ย เบื้องบนคือฟ้า
ครับ
บอกยังไงเห็นยังไง
ครับ
นะฮะเบื้องล่าง ก็เห็นเช่นนั้นเกิดเช่นนั้นขึ้นมาเพราะนั้นอันนี้คือการแสดงถึงความเชื่อมโยงนะ
ครับ ครับ
ฮะระหว่างวิถีชีวิตของสรรพสัตว์ นะซึ่งเชื่อมโยงกับท้องฟ้า
ครับ
ครับ
อาจารย์ รู้ดาวจึงรู้ดวงคน
ครับ
ถ้าเรารู้ดวงดาวเรารู้ดวงคนได้
รู้ฮะแต่เราก็ต้องรู้ดวงของคนด้วย
ครับ
นะฮะเพราะว่า สรรพสัตว์เนี่ยมันมีเยอะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในโหราศาสตร์มันก็เลยต้องมีเรื่องของดวงดาว แล้วก็ต้องรู้เรื่องของเวลาเกิดสถานที่เกิดเพื่อที่เราจะคำนวณหาพวกจุดต่างๆได้
ครับ ครับ
นะฮะ
แต่นี้การสวดบูชาดวงดาวดาวนพเคราะห์ดาวอะไรเงี้ยดูเทพเจ้าดูเนี่ยมันช่วยได้ไหม
ครับ
มันช่วยคนคนนั้นได้ไหม
คือ ที่มองเห็นก็เป็นเรื่องทางจิต นะฮะ
เป็นเรื่องทางจิตเป็นความสุขทางจิต
เนี่ยหนึ่งทางจิตสอง ตะกี้เราบอกว่าไอ้คนเนี่ยมันประกอบด้วยสองฝ่ายใช่ไหม
ครับ
เนี่ยฮะฝ่ายหนึ่งก็ทางด้าน กายภาพ
ครับ
เรื่องของวัตถุธาตุอะไรเนี่ยนะฮะแต่อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเทวดานพเคราะห์ คือถ้ามองโดยธาตุ
ครับ
เราก็มองอย่างหนึ่ง
ครับ
นะว่าเป็นเรื่องของไฟดินลมน้ำ
ครับ
นะฮะ ดาวพฤหัสเป็นกลุ่มแก๊สอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ดาวเสาร์อะไรเนี่ยนะแต่ดาวบางดวงก็เป็นหินอะไรอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นแก๊สเป็นหินก็ล้วนแต่เป็นกองธาตุใช่ไหม
ครับ
นะฮะ แต่เราจะไม่อธิบายในเชิงนี้ นะฮะแต่ดวงดาวเนี่ยย่อมมีพลัง
ครับ ครับ
นะฮะอย่างที่เราเรียนทางโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะเพราะพฤหัสเนี่ยจะให้ พลังเรื่องของความรู้เรื่องของสติสัมปชัญญะ
ครับ
นะฮะพระเสาร์ก็ให้ถึงความใคร่ครวญ
ครับ
การ ครุ่นคิดวิตกกังวลจนกลายเป็นโทษทุกข์อะไรเนี่ยนะฮะเพราะนั้นดวงดาวแต่ละดวง
ครับ
ย่อมมีพลังของตน
ครับ
นะฮะแต่พลังนั้นน่ะมันจะออกมาแล้วก็ ส่งผลกระทบกับ จิตใจ
ครับ
นะฮะวิญญาณ
อาจารย์แม่นไม่แม่นอยู่แม่นไม่แม่นอยู่ที่ไหน
นะ แม่นไม่แม่นเนี่ย
อาจารย์ดูแม่นหรือผมดูไม่แม่นหรือลูกศิษย์ดูไม่แม่นมันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่ทายถูกหรือทายไปแล้วถูกไหม
อันนั้นมันแน่นอนมาก
<laughs> ครับ
มันอยู่ที่ภาคทำนายหรือภาคคำนวณ
มันก็ต้องประกอบกัน
เอา
นะฮะ
ภาคคำนวณนี้ตอนนี้มันใช้เครื่องคอมคำนวณหมดแล้วเนี่ยแต่มันอยู่ที่ภาคทำนายหรือเปล่า
มันอยู่ที่ภาคคำนวณด้วย
อยู่ที่ภาคคำนวณ
ภาคคำนวณเนี่ยมันต้อง แม่นด้วย
ครับ
นะถ้าภาคคำนวณมันเกิดไม่แม่น
ครับ
นะฮะเพราะนั้นทำไมพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่4เนี่ยท่านจึงลงโทษโหร
ครับ
นะฮะเพราะโหรเนี่ย นะอธิบายท่านไม่ได้
ครับ
นะในการคำนวณ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยการคำนวณสำคัญ
ครับ
นะฮะ การคำนวณเนี่ยสำคัญต้องได้ตำแหน่งที่มันถูกต้อง
ครับ
นะฮะ และคำพยากรณ์เป็นไงมันก็ต้องอยู่ในหลักการ
ครับ
นะฮะก็จะนำมาซึ่ง ความแม่นยำ
ครับ
เพราะนั้นกรมโหรในสมัยก่อน
กรมโหร มีกรม
มีกรม
เพราะเดี๋ยวนี้โหรนี่ก็อยู่กรมไหน
โหรก็อยู
ไม่อยู่กรมใครกรมมัน
่ เดี๋ยวนี้อยู่ในแผนกโหรนั่นแหละ สำนักพระราชวัง นะฮะ
อ๋อไม่ได้ยกระดับเป็นกรมเป็นแผนก
เดิมมันเป็นกรม
เป็นกรม ครับ
นะฮะ
โอ้ยถ้าเป็นมีอธิบดีโหรก็เก่งจริงจัดเด็ก
มี ใช่ใช่
<laughs> ครับ
ข้าราชการในกรมโหรเนี่ยมันก็มีโหรหน้าโหร หลวงอะไรพวกนี้
ครับผม
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกรมโหรถือว่าเป็นกรมที่ใหญ่กรมหนึ่งนะ ฮะสังกัดกระทรวงวัง นะฮะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมีเป็นแผนก
พอถึงสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่
ครับ
6นะฮะปลายรัชกาล นะฮะท่านก็ให้ยุบกรมโหร
ครับ
เหลือกองโหร
กองโหร
พอมาถึงสมัยรัชกาลที่7เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ครับ
นะฮะก็มีการลด เนี่ยกองโหรอีก
คือ กองโหรอีก
มาเป็นแผนกโหร เนี่ยแผนกโหรเพราะนั้นโหรหลวงสมัยก่อนเนี่ย บทบาทและหน้าที่เนี่ย
ครับ
นะฮะหน้าที่หลักก็คือเรื่องการคำนวณ
ครับ
เนี่ยคำนวณปฏิทิน
ครับ
และก็เรื่องการพยากรณ์
ครับ
เนี่ยก็พยากรณ์ดวงชะตาบ้านดวงเมืองดวงพระมหากษัตริย์ดวงเจ้านาย
ครับ ครับ
พระบรมวงศานุวงศ์
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมี หน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยัญญกรรม หรือพิธีกรรม นะเพราะนั้นก็จะเห็นว่า บ้านเมืองในบางครั้งเราก็จัดพิธีโน่นพิธีนี่
เดี๋ยวเราจะพูดถึงพิธียันตกรรมยัญยกรรม
นะฮะ
ต่างหากอีกคลิปหนึ่ง อาจารย์ครับ ดูหมออย่างไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง
ประโยชน์กับตัว
คนถามคนดูมันก็ไปถึงว่าความรักเป็นยังไงก็ดูนู่นดูนี่อาจารย์แนะนำเลยว่าควรถามอะไรโหร
ครับ
ควรถามต้องตัวครับ
เนี่ย ถามอันนี้ก่อนประโยชน์กับตัวโหรเองหรือประโยชน์กับคนมาดู
ตัว คนมาดูหมออย่างไรให้มีประโยชน์
นะฮะ ผมที่จริงก็ดูบ้างนะแต่ก็ดูคงไม่มากเท่าคนอื่น
ครับ ครับ
เนี่ยส่วนใหญ่เน้นเรื่องการศึกษา
ครับ
เนี่ยฮะเพราะนั้นเนี่ยโหราศาสตร์ที่จริงเราต้องดูถึงการก่อเกิด
ครับ
นะฮะ โหราศาสตร์เกิดขึ้นมาก็เพื่อ ช่วยจรรโลงสังคมก็แล้วกัน
ครับ
นะผดุง แล้วก็ส่งเสริม กิจกรรมอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
วัฒนธรรมมันดี
ครับ
นะฮะเพราะนั้นโหรจึงเป็น หรือจะพูดว่าวิชาโหราศาสตร์ด้วยกัน
ครับ
นะก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการเตือน
ครับ
นะฮะการเตือนนี่อาจจะเตือนด้านร้ายก็ได้
ครับ
ซึ่งเรียกว่าเตือนภัย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการเตือนภัยเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะฮะสิ่งที่ดีคือเราจะได้รู้ก่อน
ได้ซื้อประกันไว้ก่อน
ได้ซื้อประกันไว้ก่อนแต่ที่จริงเรื่องนี้มันมีมาแต่โบราณนะ
มีมาก่อนมนุษย์เกิดเหรอหรือก่อนพุทธศาสนา
แต่ที่จริงมีมาก่อนพุทธศาสนา
เดี๋ยวก่อน มีสมัยอียิปต์โบราณหรือไกลกว่านั้น
แต่ที่จริงอ่ะ น่าจะไกลกว่านั้นเพราะนั้น เพราะเรารู้ว่าอิทธิพลเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละ นะฮะระหว่างดวงดาวต่างๆเนี่ยนะฮะ แต่ มนุษย์อาจจะ ยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้ศึกษา นะฮะแต่ที่ศึกษากันเป็นจริงเป็นจังอ่ะนะฮะ เราก็มองกันตั้งแต่สมัย บาบิโลนนู่นแหละ เมโสโปเตเมียนู่นแหละ
ตั้งแต่มนุษย์รู้จักปฏิทิน
นะแต่ทางซีกโลกตะวันออก อินเดียก็บอกว่าเขา
มีมาก่อน
มีมาก่อนนั้นอีก
ครับ ก่อนสมัยก่อนพระพุทธเจ้าเกิด
เนี่ยฮะ ก่อนลุ่มน้ำอะไรนะ ไทกริสยูเฟรติส
สินธุใจไทยคิด ขนาดนั้นเลย
อารยธรรมสินธุเนี่ยมันน่าจะก่อนอะไรอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคนมีดวงตา
ครับ
แล้วก็สามารถมองเห็น
ครับ
ดวงดาว นะฮะเพราะนั้นเนี่ยการเห็นการสังเกต ดวงดาวที่โคจร แล้วก็ซ้ำๆกันเห็นไหม
ครับ
นะมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นบนพื้นโลก
เล่น โหรเป็นวิชาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลย
ก็
พวกฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรเนี่ย
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เพราะว่าเป็นวิชาที่โคตรเก่ากึกเลยนี่
เพราะมีมานานใช่
ที่ มีมาก่อนทุกวิชาในโลก
มีมานานแต่วิชาอื่นอาจจะ อาจจะมีที่ควบคู่กับโหราศาสตร์ก็น่าจะมีเนาะ
ครับ
ดาราศาสตร์อะไรพวกนี้
มาพร้อมกัน
มาพร้อมกันเพราะ จะใช้โหราศาสตร์ได้มันก็ต้องใช้ดาราศาสตร์ด้วยอะไรอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้วิชานี้เขาเรียกเป็นวิชาฝาแฝด
ครับ
นะมันคู่กันมา แล้วมันอยู่ในคนคนเดียวด้วยนะ นะฮะเพราะนั้นโหรก็คือ นักดูดาวนั่นแหละ นักดาราศาสตร์
นักดาราศาสตร์จะเป็นโหรไหม
แต่นักดาราศาสตร์อาจจะไม่ใช่โหร นะฮะ นักดาราศาสตร์เนี่ยเป็นโหรด้วยก็ได้
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นมันมีนักดาราศาสตร์หลายท่านที่เป็นโหร เนี่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างแคปเลอร์อะไรพวกนี้
เป็นโหรที่เก่งระดับโลก
พโตเลมีอะไรพวกนี้นะฮะเพราะนั้นเราก็มองพวกโหรในยุคเก่า
ครับ ครับ
นะฮะกับโหร ยุคใหม่
ครับ
นะฮะมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่น่าคิดนะฮะ
ครับ
ก็คือพโตเลมี
ครับ
นะฮะคงจะรู้จักนะ
ครับ
นะฮะ
เทโต เลมี
ปโตเลมี
ครับ
หรือเราเรียกว่าโทเลมี
ครับ
นะฮะ โทเลมีนี้พูดไว้เลย บอกว่า ไอ้ดวงชะตาคนเนี่ย ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราพอที่จะแก้ไขได้นะ
ครับ
เนี่ยคือเรารู้ก่อน
รู้เรารู้คร่าวๆครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ เมื่อเรารู้แล้วเราก็สามารถที่จะเตรียมตัวรับป้องกัน
ครับ
แก้ไขได้นะฮะ ท่านพูดเรื่องดวงบุคคลเสร็จท่านพูดเรื่องดวงสังคม
ครับ
ดวงเมือง
ครับ
ว่าดวงเมืองเนี่ยถึงแม้จะรู้นะ เนี่ยโอ้มันแก้ยาก
แก้ไม่ได้หรอ ดวงคนแก้ได้ดวงเมืองแก้ยาก
เนี่ยอย่างโควิดนี่แก้ยากไหม
ก็ไม่แน่ใจ ครับผมอาจารย์พูดคำว่าโควิดไม่ได้เลยนะในคลิปอ่ะ
ให้ดวงคนดวงโลกแก้ได้ไหม นะเพราะนั้นดวงแต่ละบุคคลเนี่ยเพราะว่าไอ้ปัจเจกบุคคลเนี่ยส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
มันพอที่จะแก้ได้นะ
ครับ
อย่างดวงคุณดวงผมอย่างเนี้ยเพราะเป็นดวง
ครับ
ส่วนตัว เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยตอนแก้ไขก็แก้เฉพาะส่วนตัว
ให้ได้ก่อน
เนี่ย มันก็แก้ง่ายเด็แต่ว่าถ้าดวงเมืองเป็นไงโอ้ดวงใหญ่เลย
ครับ ครับ
เนี่ยคนเป็นหลายล้าน
ครับ
ดวงโลกก็เป็น 6,000 กว่าล้าน
ครับ
แล้วตอนคุณจะแก้คุณจะแก้ยังไง
ครับ
เพราะนั้นแก้โควิด
เดี๋ยวอาจารย์ค่อยคุย
ในระดับโลก
เดี๋ยวอีกอันค่อยคุยอีกคลิปหนึ่ง
ครับกับแก้โควิดในระดับปัจเจกีบุคคลเนี่ย
สำหรับ เด๋ยวอีกคลิปถัดไปเราจะคุยเรื่อง
มันก็คงจะต่างกัน
ดวงโลกที่เป็นโลก แค่นี้ครับสวัสดีครับ